กดแล้ว
ไม่ยำบ่ได้ เอาเขามาซอย
ปรับกล้องก่อน
มันไม่เหี่ยว อืม จับเลย เอา
อ่ะ สูงไปโพดเนาะพี่น้อง มาพี่น้อง สวัสดีครับเมื่อนี้พบปะกับพี่น้องคือเก่าวันที่สองพฤศจิกาพฤศจินกก็ว่ากันไป <laughs> เมื่อนี้หลายอย่างพี่น้อง โอ้ย ย่างหน้ากากหมูพี่น้องยังบ่ทันซอย อันนี้อูปลาซิว มักลิ้นฟ้าแก้วสมพี่น้องมันให้ปูให้ย่าเฮากินซะก่อน มาพี่น้องเอาหวัดดีเป็นทางการอีกทีนึงยากน้ำปรับกล้องว่าหั่น เดี๋ยวเที่ยวลุกเที่ยวนั่งก็เปิดกล้องไว้ก่อนแล้วเอาพี่น้องอย่าเฝ้ารำคาญแล้วพี่น้องเอามวนไปน้ำกันนี่ละมื้อนี้ พบปะพี่น้องตอนเช้าเนาะพี่น้องเอายับมาทั้งข้างนี่ได้ ขอยสิซอยให้เบิ่งว่า บักเฟี้ยงใบเฟี้ยง ล้นไฟ ย่างไฟพี่น้อง
โอ้ยข้าวเหนียวพี่น้องข้าวไหม้
เขาเขาไหม
เหนียวหมกปลาซิวนะพี่น้องเพีย้
โอ ย อูปลาซิวกับปลานั่นพี่น้องเอาเอาลงนี่เนาะพี่น้องเนาะเอาขึ้นมาซอยเอาเนาะพี่น้อง
อืมก่อนละ
เอา แซ่บบ่แซ่บก็ว่ากันไปตามนี้แล้ว คือเก่าเลยพี่น้อง โอ้ยไม่มีแขวยำบ่
แซ่บพี่น้องอูปลาซิวมาขึ้นนี่
หน้ากากหมูพี่น้อง
อืม
เฮ็ดใส่แขวข้างแน่เนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ่จากภาคหูหมูหน้ากากหมู มานำกันเลยพี่น้อง
มันจะยังขมๆเถอะ
อืม สำนีก็อยากแห้งแล้ว <laughs> มาพี่น้องทนง channel ทนงมาแล้ว channel ก็มานำ มีแต่แนวแสบๆพี่น้องเลยลมก็เริ่มหนาวเข้ามาแล้วอดีตเข้า อืม ลมหนาวพี่น้อง
แซ่บพี่น้องหมกปลาซิว
อืม
อืม
แซ่บหลาย
โอ้ชื่อแซ่บคักไง
เพอเวอร์ งวน
มันหูมันหูหนู
อืมหูหมู
โอ้ ชื่ออย่ามาแสบแท้ กินแนวมันหยำง่ายพี่น้องหมกปลาซิว
อืม
หูหมูกินบ่ได้
เจ้าบ่ปานใดดอกพี่น้อง โอ้ยสิละ
หมกปลาซิวย่างแซ่บ อืม
อืม
หมกใส่น้ำหมูใส่น้ำหน่อยๆปลาซิว
กู อืม
ซื้อน้ำเพิ่นไว้หมู่บ้านสี่สิบบาท ถ้าสิมาโอ้ใส่บาทพี่น้องเป็นมือบุญพอดีเข้าเจ้าแล้วบ่มาบิณฑบาตพระเพิ่นก็ได้
แซ่บหลาย
โอ้ยหมกปลาซิวอูปลาซิวมันละแซ่บ กินแล้วลงเกี่ยวข้าว
สมัยตะกี้
หาปลาก่อน
เที่ยวเขาเนาะพี่น้อง
แซ่บ
ใส่นกขุม ยามจนฟัน
ถึงป้อนหน่อย อืมแซ่บพี่น้องกับข้าวไม่อ่อนๆเหนียวก็เหนียว อุ่นมาได้พี่น้องมันเหนียวคัก มันค่อยเย็นแล้วมื้อแลง แซ่บ
อืม
แซ่บก็หูหมูเจ้าของปลาซิว
เจ้าสม เจ้าสมพี่น้องเจ้าสม บักเปี้ยง
เออเพียงแก
บักเปี้ยงปิ้งไฟ
ปึ้งไฟบ่
อืมหางไฟพี่น้องขมมันมัน
อืม
หอมมันนี่เขาจะมัก สัตว์ปีกลาบนกเจ้านกเป็ด
ข้าวกระแต
ลาบกระแตลาบสัตว์ป่าอย่างแบบเป็นเป็ดเป็นไก่ก็ ก็ดีแล้วกับเนื้อกับเนี่ย
ห้องแซวใจพี่น้อง
สิบ่ปานใดเพราะว่าเขาบ่แม่น แนวขมเขามันขมมัน พวกนก
ห้องแซวซะอยู่พี่น้องกระแตหลายคักหลายเนี่ย
อืม เจ้าบ่องคนเลย
อืม หมูแซวเนี่ย
เจอกัน
ก็แจ่วสมกับอันก้อยไปกับปลาซิวพี่น้องแซ่บ
ผักสังก็ดี
เมื่อวานมันก้อยปลาซิวมื้อนี้อูปลาซิว
มารดต้นไม้พี่น้อง มารดต้นไม้ รดต้นไม้แล้วก็พักผ่อน
บ่มีตองหมกเมื่อคืนน่ะลืมเอาตองเขาเมียนำ
โอ้ยแซ่บหลายพี่น้องเนาะ อืม เสียว่าเป็นกระดุมเนี่ย <laughs>
เอาอีกบ่ปลาซิว
เอา
แบบห้ามบ่
โอ้ยแซ่บดีเนาะพี่น้อง
อืม แบบผักนะโอ้โห เต่าอยู่คนเดียว
เลียใส่แขวพี่น้องเอ้ย
แซ่บๆพี่น้องมาอีกแล้วหมกปลาซิวคนน่ะโอ้ย แซ่บคักหมกปลาซิว กับข้าวไหม้เหนียวๆพี่น้อง มันฮ้อนเด้อบัดนี้ ปลาซิวใหม่ๆ
ปลา
เอามาอูมาขึ้นเต้นดงเด้งเด้งอยู่
เขาเจ้า ยกสะดุ้งพี่น้อง
มันยกจะดุ้งค่ำๆแล้วออกมาให้
ปลามันง่อมหน้าหนาวปลา
ปลาง่อมอืม
จับมู หน้าหนาวปลามันสิเป็นมูที่พี่น้อง
มันยกจะดุ้งเอาบัดนี้
ว่าปลาตูดปลาขาวปลาซิว ขึ้นเบ็ดห่วงเข่า
โอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ย เนาะ ตัวด้วยช่วยอยู่กับตัว ไม่ใส่หอมอย่างไปจูก็ไม่ได้ใส่ตะไคร้ก็ไม่ได้ใส่กินเฉย
กินแล้วเขาต้องหอมกันก็ได้หรอก
แซ่บ มันหอมอยู่แล้วมันป่ามันแล้ว
อืมปลามันที่มันแต่ว่าผู้บ่มักขมมันก็ ถือว่าปลาไม่ขมหน่อยนึง
มันก็มีขมหน่อยนึงนะ มันก็แซ่บ อืม อิ่มแล้วพี่น้อง
เพื่อนบ้าน เว้าโซเลกันพี่น้อง
มา
กินอย่างเดียวผม
บ้านสวนอยู่บ้านสวนพี่น้องอยู่ใกล้บ้าน แล้วเพชรเป็นบ้านสวน คันสิว่าเถียงนาก็บ่แม่นพี่น้องบ่แม่นไร่นาถ้าเป็นเป็นสวนเอิ้นบ้านสวน ติดกับบ้านเพิ่นล่ะพี่น้องนี่ติดกับบ้านเด้นี่
อืม
บ้านลูกบ้านหลานก็เต็มอยู่นำหมู่นี่ อีบ้านทนงค์ channel
เอา
เอาบ่ออกจะเสียอิ่มแซ่บหลาย
ทั้งกินทั้งเตะใส่
ทนง channel แซ่บพี่น้อง โอ้มื้อนี้เข้าหน้าหนาวเด้เนาะลมหนาวๆนี่ เย็นช่วยช่วย
คือพ่อถ้าเป็นบ่าวเนาะพี่น้อง ถ้าเป็นบ่าวผมบ่เฒ่าปานนี้เลย
โอ้ย
โอ้ยหนาวหนาวพี่น้อง
เป็นบ่าวคันเฒ่าเพิ่นก็ว่าบ่าวเฒ่าล่ะ
นุ่มป่อรอเปรี้ยวพี่น้องอ่ะพี่น้อง ลาพี่ลาน้องมาบ้าน
ถ้าได้กินบ่จักออกได้แซ่บแฮง
อืม
ตอนเที่ยงกินบ่ได้พี่น้อง
ตอนเที่ยงบ่ใครกินข้าวเที่ยง
ท้องบ่บก
เพราะว่ามัน
กินยามมื้อเช้า
มันบ่คือเก่าเลยมันย่อยซ่าเลย ผู้เฒ่าบ่คือวัยรุ่น ขั้นขาบหนึ่งเลยอิ่มอิ่มแล้ว ขาบสองน้ำพันอยากเพื่อนละ ตอนแรกพี่น้อง กินได้ละบัดนี้ อ๋อ ลาพี่ลาน้องแล้วห้อง ยัง รดน้ำต้นไม้ยังบ่ทันเบิด พักเศร้าไม่แห้งก็ลงไปรดน้ำต้นไม้อีก ตัวชีวิตเดือนหาเมษาเนาะพี่น้อง บ่ว่าอุณหภูมินี่มันสิไปฮอดไสปีนี้ สรุปแล้วปีที่ผ่านมาสามสิบเก้า สี่สิบโดยเฉลี่ยนะเนาะพี่น้อง ปีนี้มันสิบ่สี่สิบกว่าเนาะ <laughs> เอาฮ้อนก็ฮ้อนเนาะพี่น้อง เอา ลาพี่ลาน้องยายเฮา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องเอ้ย